สวัสดีค่ะ หนูมาเล่นมายากลให้ดูนะคะ อันนี้ กี่ลูกเต๋าเหรอคะ
ไหนเหรอ อันนี้ลูกเต๋าเดียวดิ
และกี่สีเหรอคะ
อันนี้เหรอ ก็เป็นสีขาวดำแดง
จริงหรือเปล่าคะ
จริงสิครับ
หรือเปล่าคะ
เปล่า
อยู่ไหนล่ะคะ
เฮ้ย อะไรอ่ะไหนขอดูหน่อย ขอดูหน่อย สีอะไรกันแน่
ลองดูนะคะ
เฮ้ย นี่มันสีขาวเขียว เหลือง ชมพู
เชื่อไหมครับว่าแรงบันดาลใจที่ทำให้ลูกผมนะครับอยากเป็นนักมายากลมาจากหนังเรื่อง Now You See Me เจอภาคแรกเข้าไปนะครับตอนฉากปล้นธนาคารข้ามโลกนะกรีดกราดร้องขอดูภาค 2 พอเจอฉากซ่อนไพ่นะครับจากการโดนตัวแบบโยนไปโยนกันมานะครับอินจัดๆล่าสุดดีใจมากครับเพราะอะไร Now You See Me ภาค 3 มาแล้วจ้า จะพลาดได้ไงครับ เมื่อภาคนี้คือบทสรุปของหนังไตรภาคที่รอมานาน ภาคนี้ไม่ได้มีแค่ Four Horsemen นะครับ มีถึง Seven Horsemen นะครับ ฉายแล้ววันนี้ที่เมเจอร์ทุกสาขา
What's the trick?